หน่วยขึ้นตรงกองทัพภาคที่ 2 ค่ะ ก็ได้ออกไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะ รวมถึงเรื่องอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ ที่กำลังขาดแคลนในช่วงนี้ด้วย ติดตามจากคุณสรายุทธอาจศรีค่ะ
หน่วยทหารในพื้นที่กองทัพภาคที่ 2 ก็พร้อมที่จะออกให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ที่กำลังเผชิญกับปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ทุกเวลาครับ ตามที่พลเอกอภิรัชต์คงสมพงศ์ผู้บัญชาการทหารบกได้สั่งการให้หน่วยขึ้นตรงจัดกำลังกองร้อยช่วยเหลือประชาชนในส่วนของกองพลทหารราบที่ 3 กำลังพลจำนวน 16 ชุดพร้อมเข้าปฏิบัติการสนับสนุนภารกิจแก้ไขสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด -19 ทั้งด้านกำลังพลยุทโธปกรณ์ให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้ทันเวลาพลตรีสวราชแสงผลผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 3 ได้เดินทางตรวจเยี่ยมการเตรียมความพร้อมของกองร้อยช่วยเหลือประชาชนกรมทหารราบที่ 8 ค่ายศรีหราชเดโชชัยประกอบด้วยกำลังพลทหารจากกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 8 กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 8 กรมทหารราบปืนใหญ่ที่ 3 ซึ่งกรมทหารราบที่ 8 และหน่วยรองได้จัดเตรียมความพร้อมด้านสภาพร่างกายชุดเครื่องแต่งกายยุทโธปกรณ์ยานพาหนะเครื่องมืออุปกรณ์การชำระล้างและเครื่องฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อโรคขนาดต่างๆอุปกรณ์ทำความสะอาดให้พร้อมในการปฏิบัติหน้าที่ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนและเตรียมการสนับสนุนหน่วยงานสาธารณสุขตามนโยบายของรัฐบาลและกองทัพบกในการช่วยเหลือประชาชนแก้ไขสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด -19 อย่างเต็มที่
ตามนโยบายของท่านผู้บัญชาการทหารบกนะครับและท่านแม่ทัพภาคที่2นะครับได้มอบหมายให้ กองพลทหารราบที่3ได้จัดเตรียมกองร้อยช่วยเหลือประชาชน ในการใช้กำลังในขั้นที่3นะครับจำนวนทั้งสิ้น16กองร้อยนะครับโดยเป็นกำลังขั้นที่1เนี่ยจำนวน7กองร้อยและกำลังขั้นที่2จำนวน9กองร้อยนะครับ ซึ่งภารกิจที่ได้รับมอบหมายนั้นจะปฏิบัติในพื้นที่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับรวมทั้งพื้นที่จังหวัดนครราชสีมานะครับเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติของทั้งในส่วนของมณฑลทหารบกเองและในส่วนที่กองพลทหารราบที่3รับผิดชอบเองครับ